ใครจับพี่แชมป์ได้ ให้ของเล่นชิ้นหนึ่ง
ใครจับพี่แชมป์ใครจับพี่แชมป์ได้ให้ของเล่นชิ้นหนึ่ง
จับพี่แชมป์ได้ให้ของเล่นชิ้นหนึ่ง เอาไปสิครับ
พี่แชมป์รีบหนีหนีอย่าให้เราจับได้
เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ <laughs> นับ1 2 3เริ่ม
เดี๋ยวเพิ่งดิ
เดี๋ยวเพิ่ง
บอยยังไม่ทันนับเลยอ่ะ
<laughs> 1 2เริ่มเลยจับพี่แชมป์ได้ของเล่นชิ้นหนึ่ง เก่งมากเป็นไรลูก ตรงไหนตรงไหนตรงไหนดูเซ
ขอให้ลองข้างมันเจ็บ
ไปจุ่มน้ำไปจุ่มน้ำหาย
ไม่เอามันเจ็บ มันเจ็บ
เจ็บตรงไหน จุ่มน้ำดูท่าเดิน
ก็ให้แข่งกับพี่
เจ้าเป็นแมงสาบเหรอหายแล้ว
ไม่หายเลย
เย่ ไม่เอาไม่เอาเดี๋ยวซื้อของเล่นให้ไม่ต้องแข่งกัน
มันเจ็บ
ไปยัง
มันเจ็บ
โอเคหายแล้วหายแล้วหายแล้ว จุ่มเอาน้ำราด
ไม่เอามันเจ็บ
ฮัลโหล
ฮัลโหล
ฮัลโหลตอนนี้อยู่จังหวัดอะไร
ล่ะ ฮานาพยา
รู้หรือเปล่า
จำไม่ได้แล้ว
ประจวบ
ปะเจือหัวหิน
คีรีขันธ์ หัวหินไม่ใช่เราเลยมาเราอยู่กุยบุรีคนนี้รู้ไหมถามก่อนคนนี้รู้ป่ะเราอยู่ไหน
ไม่รู้
เราอยู่จังหวัดอะไรบอกพี่เป็นไปแล้วเมื่อกี้
จำไม่ได้
เอานอนเหมือนกันเลย เดี๋ยวตามพี่เขาไปเลย
จำไม่ได้
เราอยู่กุยบุรีลูก
กุยบุรี
ไปดูห้องที่ห้องเราเป็นยังไง
นี่ไงห้อง
พาไปเลยพี่แชมโปแล้วตามมาเร็วไปดูห้องกัน
เรารีบไปดูสระว่ายน้ำมาเลยลูก
สระว่ายน้ำล่ะ
วันนี้มาเที่ยวปีใหม่นะครับวันที่1พอดีเลย
ไปดูสระว่ายน้ำ
เอาไปนำไปนำไปสองสาว
ดูขาเธอ
ที่นี่ก็มาเที่ยวครั้งแรก ไม่เคยมาจังหวัดนี้เลยเนาะใช่ไหม
ไม่เคย
เราไม่เคยมาจังหวัดนี้เลย ตอนนี้ให้เด็กๆหา302
อ๋อ ห้องนู้นเลยค่ะ
อยู่ไหนจ๊ะ302ใครเจอก่อน อ้าวงานงอกแล้ว อ้าวมั่วแล้ว <laughs> แล้วเมื่อกี้เลยมาทำไม
พี่แชมป์หัดเปิด
พี่แชมป์หัดเปิดประตูเอง
ก็เปิดเองก็เปิด เธอเปิดประตูพี่ลูกอ่ะ
แตะก่อนแปะเลยลูก เชอเปิด เปิดแล้วเชอเปิดผลักเข้าไป
เชอแป๊บนึง
อ้าวงานงอกแล้ว อ้าวเชอทำล็อกตักถือหน่อย เข้าห้องไม่ได้แล้ว ผลักเข้าไปช่วยกันเร็ว เข้าไปโอเคถึงห้องพักแล้วจ้า
ห้องสระว่ายน้ำเป็นยังไงอ่ะ
ขอบคุณครับ สระว่ายน้ำอยู่ข้างล่างพ่อพาไปดู อ้าวไปอ้าว ดูห้องสิแชมป์มันไม่ได้มีแค่ห้องนี้มันมีห้องนี้ด้วยลูก เดี๋ยวพี่เขาเปิดไว้อึ๊บ
โอ้ เจอถอดรองเท้า
ถอดรองเท้าก่อนจ้า ไม่มีใครสนใจห้องนี้สักคน
โอ้
เห็นจากากุชิไหม จากุชิอยู่ในห้องนอนเลยนะ
โอ้
เชิญนอนตรงนี้เลยนะ <laughs> เชิญนอนไหน
นอนนี่
เพราะว่าต้องมีคนแย่งเตียงนี้นอนแน่ๆเลย อันนี้เตียงพ่อแน่
อันนี้เล่นสไลเดอร์ไม่ได้นะเธอ
ใครนอนมัน
ๆแม่นอนข้างนอก
ทำไม
แม่นอนห้องข้างนอกแล้วเธอห้องข้างนอก
พ่อ เป็นจุดจุดเลยเหรอเนี่ย
ว้า อ่าหูตกใจเกือบตกอันไหนเกือบตกแชมป์ไปยกไม้พ่อก่อนเชิญอย่าเพิ่งเชิญอย่าจับพี่แชมป์จับดีกว่าแชมป์ไปจับจานมาให้พ่อ ตอนนี้กำลังสอนเด็กๆนะครับให้ช่วยเหลือตัวเองทุกอย่างพ่อแม่ไม่ช่วยเลยเอาจานมาให้พ่อก่อนเดี๋ยวแตก
มอส
โอเค
ไม่อยากไปสน
เด็กๆพ่อมีเรื่องจะบอกว่าถ้าเกิดเราจ่ายเงิน300เราจะได้บาสบอลบอม
ไม่เอาเล่นไม่เป็น
มันไม่ใช่เล่นคือตรงนี้มันจะเป็นฟองฟู่ทั้งหมดเลย
ไม่
ไม่เอาเหรอ
ไม่จะดำน้ำเดี๋ยวมองไม่เห็น
เอาไปโชว์พาไปโชว์ห้องสิพาไปดูห้องสิตอนนี้เราอยู่กุยบุรี โป๊ะโป๊ะโป๊ะ <laughs> ไปดูตรงนู้นห้องน้ำอยู่ไหนลูกพ่อยังไม่เห็นห้องน้ำเลย
ห้องอย่างนี้ห้องเดียวไม่มีใช่ไหม
อ้าวห้องน้ำอยู่ไหนอะลูก อ้าวไม่ใช่ห้องน้ำครับ
เอาอันนี้ก็ไม่ใช่
ห้องยังหา
ไหนไหนห้องน้ำอยู่ไหนนะ
เราหาห้องน้ำก่อนห้องน้ำอยู่ไหนอะ
อยู่นี่อยู่นี่
เอาให้หาก่อนให้พี่ไปหาก่อน
นี่ครับ
ใครเจอห้องน้ำก่อนชนะ
เอาหาห้องน้ำ
ใครเจอห้องน้ำก่อนชนะ
เจอแล้วฉันเจอแล้วฉันเจอแล้ว
อ่ะ
เพราะว่าไม่มีใครรู้สักคน
นี่ไง นี่ไงนี่ไง
แม่รู้หมดเลย
ไม่ใช่ห้องน้ำแล้วจะฉี่ยังไงล่ะ อ่ะวิ่งหาอันนี้เสบียงครับเสบียง เราจะมาทริปนี้จะมาประมาณ 6-7 วัน
นี่ไง นี่ไง
โอ
รู้หรอ
้ หนูหลา
รู้หล่ะ ฉันรู้
ขอดูวิวหน่อยสิเด็กๆพาพ่อไปดูวิวข้างนอกหน่อย
เปิดตรงนี้
พาพ่อจะไปดูวิวข้างนอกหน่อยชี
อยากไปดูสระว่ายน้ำ
ได้เปิดกระจกตรงนี้ไปเห็นสระว่ายน้ำไหมครับ เปิดทางไหนเนาะนี่ทางนี้ทางนู้นทางนู้นทางนู้น เลื่อนก่อนเลื่อนก่อนพ่อแจ็คเลื่อนก่อน อันนี้มาที่ระเบียงแล้วเจอสระว่ายน้ำไหมไม่มีเหรอ ปางเราไปดูสระว่ายน้ำกันก่อนดีกว่าค่อยขึ้นมา
อุ้ยดอกไม้สวยอุ้ยดอกไม้ด้วยเจ๊เจ๊เราก็ชอบด้วย
โอ้ชอบด้วยไป
ชมพู
let's go let's go let's go ไปดูสระว่ายน้ำกัน
ชมพูอ่อนเขาก็ชอบ
ดึงขึ้นสุดเลยลูก
ดูแล้วใช้ด้านไหน
พี่แชมป์ด
ดูแคปสูตรหรือยัง
ึง อีกนิดนึง โอเคพอแล้วต่อไปต้องเชยดึงอันนี้ลูก
อันไหนอันนี้
ดึงขึ้นดึงขึ้นโอเค
อันไหน
ลองดึงดูสิลูก เส้นอื่นคนละเส้น ลองดูซิดึงถูกไหมดึงอีกทางนึงลูก ดึงอีกทางนึง นั่นแหละนั่นแหละเส้นนั้นแหละถูกแล้ว ที่นี่จะมี2เตียงนะครับแล้วก็มีอะไรนะ ล้างจานมีโต๊ะทานข้าวด้วยแล้วก็มีเตียงส่วนเตียงเนี่ยจะมี3จะเรียกว่ากี่เตียงอะแชมป์เราเรียกว่า2เตียงหรือ3เตียงหนูเรามีห้องนี้ ห้องนี้เป็นเตียงใหญ่ครับแล้วก็เตียงข้างบนหนุนข้างจากุชี่ เท่ากับ3เตียง
อยากให้ที่บ้านมีซากุชิแบบนี้
จัดไป
บ้านไหนนะ
ทำงานหาเงินกันนะจ๊ะ
นี่ห้องน้ำ
ห้องน้ำ
นี่อันนี้ก็เป็นประตูเหมือนกัน
ขอเข้าได้2ทาง
น้ำและกวาด
เราเจอสระว่ายน้ำแล้วครับตรงนู้นเดี๋ยวเด็กๆเปลี่ยนชุดแล้วเราไปว่ายน้ำกันถึงแล้วทะเลกุยบุรีสวยมากเลย ปกติพ่อแจ็คกับเด็กๆเที่ยวแต่พัทยากันครับ ตอนนี้มาถึงสระว่ายน้ำแล้วครับหนูเราพักอยู่ข้างบนตรงหน้าต่างเปิดอยู่
พ่อแจ็คเอาแขนขึ้นให้หน่อย
ไม่ต้องลูกเอาแค่ขาพอตอนนี้ให้ทาครีมกันแดดก่อนนะครับ พอยังไม่หมดเลยขาด้วยลูก
ไม่เป็นไรเอาแบบนี้ก็ได้
ทา ให้ทั่วๆเสร็จแล้วก็ไปดู
แม่อยู่นู่นแล้วแม่ไปก่อน
แม่อยู่นู่นเหรอ โอเค
แล้วเชอไม่ยอมไป
เดี๋ยวไปเล่นน้ำกันโอเคไปนะ
กะว่า จะอุ้มเชอไปแล้วพ่อมาก่อนดีดี
อ๋อให้พ่ออุ้มแทนเหรอ
ใช่เชอไม่ไปกลัวทรายกลัวมด
กลัวอะไรเดี๋ยวพ่ออุ้มไปนิดนึง
เอาเว้น
ให้ดูอะไรครับ
ใหม่เลย
180อ๋อความลึก180เดี๋ยวเราไปเล่นของเด็กก็ได้โอเค
พ่อแจ็คของแจ็คความนิสัยได้ไหม
ขอดูก่อนว่าลึกไหมถ้าไม่ลึกไม่ใส่ได้
พ่อแจ็คมา
พาไปดูอีกเหรอ
ของแจ็คของเราได้ อันแจ็คน้ำจะไม่ต้องใส่เข้าตัวมาแล้วค่ะ
โอเคโอเค
อันแจ็คมันก็ขาดถึง ถ้าน้ำตกตอนแรกตาตกใส่น้ำนี้ น้ำงอกแจ็คได้เลย
โอเค จัดไป อันนู้นเป็นทะเลแล้วนะครับติดกันเชิญมาเร็วร้อน ไปหาแม่ก่อน ไปหาแม่ก่อนสิคุณนายแหมคุณนายจะลงน้ำแล้ว เพราะตอนนี้พ่อกับแม่กำลังเชิญตรงนี้เมตร60ตรงนี้เมตร60นะ
ตรงนู้น
ตรงนู้น180พ่อกับแม่กำลังดูอยู่ว่าเย็นนี้จะกินข้าวที่ไหนดี
พ่อแจ็คลองนี้ได้พ่อจะขาดถึงไหมอ่ะ
จะกินที่โรงแรมหรือจะออกไปหาข้างนอกกินดี
พ่อจะขาดถึงไหม
ถึงที่ครับ ไปหาแม่กัน
อยากให้พ่อแจ็คเล่นสระแดกอะ
ได้น้องเชอต้องกล้าหาญใช่ไหมมาเที่ยวกับพ่อกับแม่ใช่ไหม เริ่มจากการ
มันมีมด
เหยียบทรายก่อน
อยากใส่รองเท้า
ใส่รองเท้าเลย พ่อก็ใส่รองเท้านี่เชอมาลงทางนี้สิไปลงทางนั้นทำไม
อยากมาไม่ใส่รองเท้า
นี่เรามาทางนี้
เต็มมาพ่อหนูก็ชอบทางนี้มาค่ะ
พ่อเก่งไหมล่ะ พ่อเก่งไหมล่ะ
เธอให้จะถึงหูอ่ะ
พ่อโตแล้วไง ไปชิงช้า
พ่อ ซ้ายเข้า
เข้าได้ไม่เป็นไร โอ้มีชิงช้าด้วย แม่อุ้มน้องขึ้นชิงช้าให้หน่อยครับ
ทรายอะไรทรายนิ่มออก
อุ้มคนนี้ชิงช้าให้หน่อยครับ
พ่ออย่าเล่นทราย
เล่นสิครับ
ไม่มีเครื่องเล่น
เดี๋ยวพ่อไปเอาเครื่องเล่นให้ไหมล่ะเล่นทรายก่อนก็ได้
มาเล่นทรายก่อนถ้าเล่นน้ำ
โอเคโอเคโอเค
ยกกระเป๋า
มาแล้วจ้ามาเล่นทรายกัน เชิญมาลูก เอาตรงนี้ก็ได้มา เขาพกของเล่นมาจากบ้านด้วยนะครับเนี่ย มาเร็วมาเร็วมาเทเองลูก มาเลย ได้ไม่เจ็บ
ไม่อยากเหยียบ
มาเนี่ยแชมป์ตรงนี้เลยลูกไม่แดด
เหยียบ เอามาสิไม่ ตัวเหยียบ
เอามานี่มานี่มานี่ เอาแชมป์เชิญตรงนี้ลูก
หอยเต็มเลย
ไหน
ไม่กล้าจับ
ตัวใหญ่เลยจ้า
ตัวเล็ก
นี่นี่นี่เด็กๆเอาตรงนี้เทให้พ่อก่อนพ่อจะเอาถุงไปเก็บ ไม่อุ้ม โอ้ยเหยียบขาพ่อเจ็บโอ้ยโอ้ย กลัวปูเหรอ เอาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพ่อเก็บของแชมป์ถือของให้พ่อ
ปู
ไหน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 
ไปแล้วไม่มันไม่
เป็นอะไร กลัวปู
พ่อก็ดู
ไม่ถ้าเรามาปูมันจะหายมันใช่เหรอ
ใช่ได้
ฝังรองเท้าเชอไปเอาอุปกรณ์มาสิลูก มาเชอไปฝังของพี่แชมป์ให้พ่อหน่อย
ไม่เอา
ของพี่แชมป์อยู่นู้นของพี่แชมป์ไม่ได้ฝังใช่รอด
อยู่ตรงนู้น
นี่ไปฝังตรงนู้น ตรงนี้เนี่ยไปฝังตรงนู้นฝังตรงนู้นไป เรียบร้อยรองเท้าพ่อเรียบร้อย ไปลุย
นั่งดีกว่า
เล่นเลยลูก สองมือไงลูก อันนี้ภารกิจเติมน้ำให้เด็กน้อย ขุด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 ไปขุดมาเจอปูนะครับ ไปตักน้ำกัน
โอ้ยอะไรอีกกลัวปูอ่ะ ปูมันอยู่แค่ตรงนู้นจ้ะ
ใช่
หลอด
ไปเอาน้ำให้เดี๋ยวนี้ไปด้วยกันไหมล่ะ
กับมือเต็ม
โอเค ไปด้วยกันไหมล่ะ โอเคเดี๋ยวพ่อรับผิดชอบ
งั้นพ่อถืออันนี้กับถืออันนั้น
พ่อรับผิดชอบกระป๋องชมพูโอเคพี่แชมป์ชมพูกับส้มพ่อกระป๋องฟ้า ภารกิจไปเติมน้ำ
พ่อจับก็ต้องเอาเติมน้ำเองนะอันนั้น
แล้วก็ไกลไกล
พ่อยังเติมน้ำอันนั้นเองด้วย
จัดปะ
โอ้ยดอกไม้เนี่ย
ดอกไม้ไม่ต้องกลัว รอบนี้พี่แชมป์เก่งขึ้นเยอะเลยไม่กลัวทะเลแล้วน้องเชอกลัว น้องเชอนะอีกวันสองวันก็หายกลัวแล้ว หอยเยอะมากเลย
แมงกะพรุน
มีแมงกะพรุนด้วยนะครับ
ที่เขาฝัง
เราต้องระวังแมงกะพรุน
มีคนฝังแมงกะพรุนด้วยนะพ่อ
นี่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 
นี่ไงที่เขาฝัง
อันนี้แมงกะพรุนเวลาเจออย่าไปจับนะครับ แมงกะพรุนเขาฝังนี่อีกตรงไหนนี่นี่เขาฝังไว้ตรงนี้ อย่าไปจับนะครับเรามาเล่นแล้วมาดูอย่างเดียวพอ ไปเติมน้ำ โอ้โห ลันลามาก ไปเติมมาจ้ะ อู้ยเย็น เย็นเฉียบ มาสิมาเลย มาเลยเย็นนิดเดียว โอ้โหเย็นมาก ก็คือพ่อต้องมาเติมน้ำอันนี้ครับ คำสั่งน้องเชอ ได้แล้วโอเคแชมป์ได้แล้ว ได้แล้วครับ กว่าจะเดินไปถึงก็หมดพอดี แชมป์พอได้แล้วนะ จะหกแล้วด้วยเร็ว หนักมาก หนักมาก ของพ่อจะหลุดมือแล้วเด้อ ลงไปเลย ลงไปเลยจ้า
ได้แล้ว
ไป โหของพ่อจะหลุดมือแล้วอ่ะหนัก ไหนหันมาดูสิเอาไปแล้วไปแล้ว วิ่ง4 คูณ 100ไปแล้ว โอ้หลุดแล้วเชยเร็ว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  หลุดมือพ่อแล้วเอานี้ออกให้หน่อยฟ้าชมพูเหลืองเอาออกเร็วเร็วเร็ว สีเหลืองสีเหลืองโอเคโอเค พอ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 อึ๊บ
พี่แซมมากินมาเร็ว
โอเค
โอเคโอเค
โอ้เนี่ยพี่แชมป์ไปเอามาให้เรียบร้อย ตอนนี้พ่อจะหาร้านอาหารตอนเย็นนะครับเด็กๆเล่นกันไปเองนะครับ ตอนเย็นอยากกินอะไร
อุ้ยหอย
แชมป์กินอะไรตอนเย็นพ่อจะได้หาร้านลูก
ส้มตำ
เจอกินอะไรลูกตอนเย็น
เหมือนแม่
ไข่เจียว
เหมือนแม่
ผัดไทย วันนี้ผัดไทยกุ้งสดของคุณแม่นะครับแต่ว่าผลสุดท้ายเรียบร้อย คนเล็กกินก่อนคนโตกินคนเล็กไปเข้าห้องน้ำกลับมากินต่ออีกรอบ สรุปผัดไทยคุณแม่ไม่ได้กินเลยจ้าอร่อยไหม
อร่อยมากอร่อยมาก
ขอสัมภาษณ์หน่อย รสชาติมันเป็นยังไงมันเค็มมันเปรี้ยวมันเผ็ด มันเยี่ยมอย่างเดียวเลยเหรอเอาแชมป์บรรยายหน่อย
ยัมมี่
ย้ำมีโอเค
มันก็กินหักด้วย
กินได้ค่ะ
จริงอะ ถั่วงอกเหรอ
น้องเชอกินถั่วงอกฉัน
เยี่ยม
เพราะแม่บอกว่าแม่ผัดให้เขาสุกๆมาแล้วกินได้หมดเลย
กินผักเขียว นี้
very good นั่นแน่เยี่ยมมาก
ขมจ้ะ
ขมจังแต่อร่อยนะมีประโยชน์
กินกุ้งด้วยเชอเห็นไหมเต็มเลย
เด็กๆมาเที่ยวกี่วันบอกพ่อก่อน
5 วัน 5 วัน
5 วันขอ6ได้ไหม
ได้
ติดใจโอเคเงินเดือนนี้พ่อขอเลยนะเอาเงินมาเที่ยว เงิน
200ขอได้ไหม
ขอได้ไหมเงินเดือน200เดือนนี้ค่ามาเที่ยว ไม่มีใครตอบสักคน เมื่อกี้ยังพูดเก่งอยู่เลยขอตังค์ปุ๊บเงียบเลย ทำอะไรกันเนาะ แชมเหรอ
เขียนชื่อ
เขียนชื่อตัวเองแชมเปญ ไหนเชิญไปตักน้ำโชว์พี่เปนสิ
ตักให้พี่เพนสิลูก จะมาตักไปแล้ว
คนนี้เขียนชื่อตัวเองคนนี้ตักน้ำทะเลหายกลัวแล้วครับ เขาแค่กลัวปูนี่ใครเขียนชื่อแม่ตักเนี่ย
แค่ตักเขียน
นี่
ยังไม่ได้ตักน้ำเลย
ไปใหม่ไปใหม่
หายกลัวแล้ว อันนี้น้องไม่ได้ใส่ชูชีพนะครับพ่อแม่อยู่ติดตัวเลยไม่ต้องห่วง แล้วเขาก็ไม่น่าจะกล้าลงไปด้วย ฝึกเขียนชื่อตัวเองกันอยู่ น่าเที่ยวมากเลยกุยบุรี ครั้งแรกที่มาสวยมาก พอเห็นพ่อก็เหนื่อยแทน
ไปนักหลักบัวมาให้ก็ไป โอ๊ย ไม่ต้องจะไปเติม
ตอนนี้อารมณ์วิ่งหนีน้ำ
จะเติมน้ำสิ
เราต้องวิ่งไปทางนู้นแล้วก็วิ่งกลับมา เบนพาน้องวิ่งไปแล้ววิ่งกลับมา แม่บอกให้เดินเป็นเส้นตรงอย่างนี้เอา
มาแล้วจ้า
พ่อแจ๊คบอกแล้วพ่อ
ลึกไหม
ขาสองพ่อแจ๊ค
ไปตรงนู้นก่อน ถ้าถึงแล้วให้ถอดชูชีพเลย
พ่อแจ๊คสอดให้หน่อย
ถอดเลยเหรอ
สอดเลยขาถึง
โอเค ขาถึง โอเค ถอดแล้ว ไปวางเลยลูก เย็นนิดเดียว
วางตรงนี้
วางเลยครับ
วางตรงนี้นะ
โอเควางเลยครับ จากทะเลมาสระน้ำแล้วครับ
เห็นไหมไม่เป็นอะไรเลยไม่เป็นอะไร
ไปไกลๆเดี๋ยวก็ลึก
เย็น
เย็น อันนี้ทะเลนะครับ แล้วก็มาลงสระว่ายน้ำห้องพักเราอยู่ข้างบนนู้น
เลิกอันเลิกนี่แหละ
แล้วพ่อขอตัวไปเล่นน้ำกับเด็กๆก่อนนะครับ เล่นน้ำเสร็จแล้วขึ้นมาไหนทำอะไรกันนะ ให้อาหารปลา ให้อาหารนางเงือก นี่
ให้อาหารแม่แซม
พี่ก็เป็นนางเงือก ให้อาหารพี่แชม คนนี้เขาเล่นน้ำได้แป๊บเดียวครับ ปากเขาจะม่วงน้องเชอเนี่ย
เจ้าขอ
ก็เลยต้อง มาเฝ้าพี่ พี่อยากเล่นต่อให้พี่เล่นในอ่างเลย แล้วอ่างน้ำอยู่ในห้องนอนเลยนะครับ อันนี้ให้อาหารนางเงือก โอเค เอาให้เต็มที่เดี๋ยวเราไป หม่ำๆกัน บายบุยบายบุยก่อนบายบุย
เดี๋ยวจะนอน
บายบุยให้พ่อก่อน
ซิทอัพในน้ำก็ยังได้เลย
ติดอัพไหนดูซิ ฮึบ ติดพุง อัพไม่ไหวแล้ว